โอเคนะครับ วันนี้ ตามสัญญานะครับ เราก็มาแจกรหัสนะครับ อุ้ย รหัสสะอาดนะ ดูด้วยนี่ ของแท้ไม่ได้โม้ด้วย นี่เปลี่ยนได้ แจกจริงครับ ไม่มีแบบต้มตุ๋นนะ ผมเห็นช่องอื่นแล้ว เอาเข้ารหัสแล้วก็ไป กดดูนู่นกดดูนี่ แจกจริงหรือเปล่าอะดูนี่ของผมอะ รอชม 1 2 3 นี่ แต่ผมน่าจะปิดไว้ประมาณสัก2ตัวนะครับ ก็ไปหัดสุ่มเอาละกัน อยู่ที่ดวงอะ ใครดวงดีก็ได้ไปแล้วกันนะอะฮืออะฮืออะฮือ นี่นะผมให้แล้วนะ ให้แล้วนะ ผมรู้ คนส่วนมากจะไปติดกันอยู่ตรงนู้นเว้ย ดูตรงที่รหัส <laughs> แต่ ใครที่ ดูถึงตอนนี้ผมจะใบ้ให้ 2ตัวหน้ามันคือตัวอะไร มันคือ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ พิมพ์ใหญ่ ไม่ซ้ำกัน โอเค ไม่ซ้ำกัน ตัวแรก มัน ออกเสียงกี่คำวะเนี่ย น่าจะ ไม่ มันเรียกได้หลายแบบ ตัวแรกออกเสียง3คำ ตัวที่2ออกเสียงตัวเดียว คำเดียว พยางค์เดียว นั่นแหละ โอ้ย ลูกผม จะต้องจากกันแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ลูก รูนยังไม่จัดเลย <laughs> แต่เศษรูนก็ยังพอมีอยู่นะ 100,000 ก็น่าจะได้เต็มเลยอะ 90 นี่ภารกิจมือใหม่ก็ยังอยู่เลย พูดแล้วคิดถึง เราจะต้องจากกันแล้วเหรอ ลูกแรด พ่อจะคิดถึงเจ้านะ แต่สุดท้ายพ่อก็ต้องเลือกคนดูนะครับ เลือกเจ้าไม่ได้ จะทำมาหาแดกไม่ได้ เอ้ย พูดแบบนี้ก็เกินไป ไม่นะลูกรัก แล้วก็มาจัดกันเลยนะครับ ผมก็ไม่พลาดอยู่แล้ว ตอนนี้ผม ไม่ได้จะมาซื้อการันตีนะครับ ผมจะมาสุ่ม10กล่อง คือแบบ เฮ้ย ถ้าสุ่มไม่ได้นะแบบคงแบบ จบแล้วชีวิตนี้ โอ้ย ใจแบบเต้นตุบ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 เลย 80 กล่อง โอ้เลยแล้วกัน เฮ้ย บอกนะ โอ้โห ตามนั้นนะเนาะ แต่คลิปมันจะเศร้า ไม่อยากมันจะสั้นเกินไป รีวิวอะไรนิดๆหน่อยๆแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โคตรลงทุนเลยแต่ละคลิป เอ้ยไม่ใช่อยากฟังเกือบเลย เออ ชีวิต นี้ ผมจะต้องจากไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย ลูกพ่อ ไม่ได้ บอกจะแจกก็ต้องแจก ไม่ พ่อจะคิดถึงเจ้านะ หวัง ว่า คลิปนี้พูดอะไรไม่ออกเลย ผมก็ไม่อยากจะพูดแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากที่รับชม บายจ้า